ติดได้เลยครับพรุ่งนี้เสร็จได้เลยแต่ว่าถ้าของไม่มาก็ต้องรอของ
แล้วนางส่งมาตอน
เอาแม่งแล้วขายดื่มแล้ว
เอาเราไม่สิเหลียวดิขั้นบอ
หนึ่งสอง
แต่ว่า
เขาเดี๋ยวปูอย่างรอครับหรือเป็นสีเลย
อันนี้เป็นผมจะเป็นอะไรไม่รู้ มาสมัครไอเดอร์ผู้ใด เฮ็ดงานโฮสอยู่สมัครได้สามารถสมัครได้ใครทำงานโฮสอยู่ใครอยากมาลงแขกมาอะไรมาได้หมดเลย ตอนนี้อยู่ท่านไหนกับมาสมัครเลยพอมันใกล้จะเปิดร้านแล้วพี่น้องฟาวมาสมัคร
แล้วก็
เปิดได้ยัง
แม่บ้านพ่อครัวเด็กเสิร์ฟบาร์น้ำนะคะถ้าเกิดจะมาสมัครก็คือมาสมัครได้ด้วยตัวเองที่ออฟฟิศโตเกียวมิวสิกในวันที่ 9 มีนานี้ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะก็คือนำหลักฐานมาสมัคร แล้วก็มาสัมภาษณ์งานด้วยตัวเองนะคะคือตอนนี้เรายังไม่ได้ fix ว่าเรารับตำแหน่งไหนไปแล้วบ้างคือยังไม่มีนะคะคือให้ทุกคนมาสมัครแล้วก็มาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะคะในวันที่ 9 นี้อย่าลืมนะคะที่ออฟฟิศโตเกียวมิวสิกสี่แยกโนนตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะทุกคนตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ใช่ น้องบอกว่าเปิดได้แต่ว่ามีแค่3สีน้องบอก
เปิดเบื้องเนี่ย
เปิดให้ดูหน่อย
ไม่เป็นสีกิ้งโทรทัศน์สื่อไม่เลย
จะบึ้มแค่ไหนดี
แกล้งมาก
ถ้าเราจะดีเจมาลองอย่างนี้เลยเวลา
ต้องลอง
คือต้องรอเขาส่งมาจากประเทศ
อันนี้เขายังไม่ยิงพี่แซม อันนี้ยังไม่ได้ยิงเพราะมันต้องรอยิงทีเดียว
น้องใส่หมวกร้อยดื่มพะนะ
รอยิงอ่ะ
ตอนนี้ว่างมากน้องว่างมาก
อันนี้เขามาเทสี
คนล้างจานทำมาล้างนี่
ก็จะมีแม่สีหลักอยู่สามสี
จะหมอแนวนั้น ไม่เหมาะเลยค่ะคุณครู
เบาด้วยนะ
จอเหรอ
จอหรือคน เนี่ย
จอ
ค่อยรู้แล้วว่าเจ้าเล็งใคร
จะเสร็จแล้วครับอีก 2-3 วันก็เสร็จครับ ปัดแจ้งมาครับตรงนี้
เห็นทุกตัวน่ะ จุดที่มองเห็นทุกตัวนะ
ร้านเล็กๆ
แล้วตัวนี้น่ะ
บอกแบบนี้สินะ
ตัวอันนี้ไหม
โต๊ะกล
ให้สั่งไป
ที่ สิไปหาเบิ่งได้หนีไงว่าอยู่ขอนแก่นนี่ร้านไหนแน่ที่นี่
ถ้ามามันเริ่มสิบวมเลยต้องได้เอาฟิล์ม มาสิ้น
ว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกครับมันมีของอยู่แถวนี้
มันจะยังไงนะ
มันจะถือฝนมั้ง
ตากฝนก็ตากแดดมันกรอบ
แม่น
มันมีหาตัว
ความมากหรอ
กับว่ากว่าแต่มันบ่งามปานใด ซื้อฟิล์มแม่แล้วก็ ซื้อสติกเกอร์ดำก็ได้ สวยอยู่
นี่นะเอาสติ๊ก
แต่ว่าสิได้ขันน็อตเปลี่ยนทางอยู่
เที่ยวกับคือเบิดแล้ว
จะได้ขันน็อตเปลี่ยนทางอยู่ย่ำนังแบบมันไหลลง
แต่ว่ายังมันขึ้นมันกับอันนี้ดิ
ไม่ถ้าทำมันก็จะสวยว่าเมียนนี่ทั้งล่างนี่ข้าง
อ๋อ
เอาฟิล์มมาใส่เลย
แต่ครับเนี่ยมันขึ้นมันกับ
เมียนมันถึงน้ำมันสิได้บ่บวมมันหรอกผมเคยเห็น
ว่าเห็นหรอก เอาที่ดังได้บอล
นี่เห็นว่านี่มันเป็นไง
ช่วยยกไปดูจะไปลองดูข้างในดูยกเข้าไปดู
Station
For Cat Walk สวยมากค่ะ เราติดตามจ้า ก็พอดีนะพอดียืน เออ ซ้อมเต้น
นี้ลามมาก
อะไร
มันแชร์ไปตัวทีตัวเดียว
ใคร
ไม่ใช่ของเราหรือเปล่า
อ๋อปลอมเอ๊ะ
ผู้ที่ตาม
อ๋อมันเขียนเอาเหรอ
แต่มันก็เขียนสีเรียงกันไป
เขียนว่าอะไรอ่ะ
เป็นในผู้หญิงFC2
อ่า
แคป
บอสอย่างเนี้ย มันมีแผ่นเปลี่ยนโต๊ะ ประมาณนั้นแหละส่วนมาก station แบบว่ามีล้อสิ หรือ
ไม่วาง standby โซดา
ไม่มี
โซดาน้ำพวก soft drink อ่ะ
เสียมอะไรบ่ หรือว่ามันอีกเสียมเฟซเสียมหยังไง
ต่อยมีมันก็ไม่อย่าง บอสลุคนี้ละมุนมาก ลุคนี้ละมุนมาก ใกล้แล้วพี่น้องใกล้เปิดร้านแล้วใกล้จะเปิดร้านแล้วก็เลยต้องเจ้าต้องเร่งในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย1 เมษายนนี่ความมันความมวลความจรวดความจราด ฟินคลับฟินใจ วันนี้ชอปเปอร์หล่อมาก ต้องถามพี่ ใครหมายถึงว่าออเดอร์บอก
เราจะเอาเครื่องดื่มยี่ห้ออะไรบ้าง
เอา
ร้าน เดี๋ยวที่ผมบอกว่านะ เขามาให้
หมายถึงอันนี้ตี ผานี่ตีแมนมันตลกอยู่แต่เดี๋ยวเอาออกอยู่ตลกอยู่พี่โนต ตลกอยู่ตลกอยู่เดี๋ยวเอาออกอยู่ อันนี้มันเปื้อนเพราะว่าเรากำลังตกแต่งพวกเฟอร์นิเจอร์กำลัง ขี้ดินขี้ดอนลายพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คือตอนนี้ถ้ามีผู้จัดการร้านก็คือจบ
เอิ้นบ้านสรุปเป็นบอ น้องเปรมน้องทีมน้องยังมัน
แล้วนั่งอยู่ไม่อยู่น้ำบอ
ขันมากกับฟ้าบอกเพราะว่าจะได้ตัดสินใจได้เลย ไม่รู้จักกันไม่ใช่หรอรู้จักกันไหม
การกับลูกไส้แล้วไหม
เออก็คุยกับนางแม่ก็คุยกับนางก็ได้มั้งเพราะพี่นนท์แกอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่ แกอาจจะ หลายอย่าง อันนี้เปิดจอพี่น้องเปิดจอให้เบิ้ง เซตระบบอยู่ครับเซตระบบอยู่
จะเคยเป็นตลูกค้าเนาะบัดนี้เป็นผู้ลูกค้า ถึงมาเทคแค่ลูกค้าจะบัดนี้เฮา
อยู่ เมื่อเปิดร้านก็ต้อง จักสิไปโต๊ะใดเรื่องบัตรพยานพี่แล่นมาโต๊ะอันไข่แน่มาโต๊ะแม่แน่มาโต๊ะเอื้อยแน่ พอจะไปโต๊ะใดแน่เนาะ ก็เวลาไม่มีงานพี่ก็มานี่ไงมาเช็ดโต๊ะ
เนี่ยน้องโกกีลองห้องสมมติเขายืนเนี่ยเสียงว่าจุ่มนึงเนี่ย
มันแสดงว่ามันได้หลายโต๊ะ
สิอยู่ประมาณแค่นี้
ได้หลายโต๊ะอยู่ด้วยนี่
สิอยู่ประมาณนี้
ก็ได้เยอะมันจะได้เยอะเพราะตัวยืนนี่แหละ
ถ้าตัวนี้ก็ได้หลายตัว
อยู่ประมาณนี้ เสียงว่าเขาว่ามึงจุ่มนี่คนเยอะ
เผื่อบางคนเขาแบบว่าไม่อยากอยู่ VIP ไงก็อยู่อันนี้ก็จะ
แต่ยืนมันมีเก้าอี้ไหมหรือไม่มีเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่ให้มีเก้าอี้เลยใช่ไหมตัวนี้
ก็อยู่ว่าบ่ต้องมีดอก
มานั่งแล้ว
ยืนเอาได้ไหม
เอาเขาที่นั่งนี่มาสิรับเด้
ถ้ามากนั่งไปนั่งอยู่แค่อยู่เนี่ย
มาเพื่อมา
โต๊ะ VIP เลยค่ะเชิญนั่ง
โต๊ะพี่ใหญ่มากนะครับ
โตบีก็มี
เอาแปลว่าเคยเห็นในนี้เทียดิโซเวียตเหรอ
จะให้ดูนะครับ
เราเขาก็โต๊ะวีเบอร์
โต๊ะพี่เราเบอร์มากๆสวยด้วยสีเนี้ย ไปเสิร์ฟหน้าร้านไหนบอ
ใช่หนึ่งโต๊ะนี่มันจะอยู่ประมาณ120 120เนี่ยอย่างเดียวอย่างหัวนี่
พื้นที่นี้เท่าไหร่ใช่ไหม เออ
ใช่ใช่จะโกงก็คือบอก ประมาณน้องโกกีเขาตกกำหนดประมาณเริ่มโต๊ะอยู่ซ้ำไหนมองไหน
ซีเว่น
เราเริ่มจากไหน
ก็ควรจะตรงนี้เป็นควรจะเป็นเดินหลักเยอะอยู่นั่น
ประมาณนี้บอ ประมาณนี้แหละ
บุคคลจะไปไกล ไอ้พ่อม
มันจะไปแนวอย่างนี้แหละพี่หนุ่มเป็นในแนวแบบนี้
เฉียงใช่ไหม
ใช่ใช่โค้งๆไป
นี่มาสิมาสิ
โค้งไปมันจะมาแบบ
โดยที่ไม่รู้สึกว่าไปไม่รู้สึกว่าไปยืนเบียดบังเบียดเขา
จริงๆพวกนี้ก็ยังอยู่ได้อยู่นะ
ตัวหนึ่งในซีหาคนอยู่ยืนนี่ก็ได้ ตอนนี้กำลังบ้างระบบพี่น้องโซเลียกันเรื่องอันนี้ล่ะฟินขับเพราะมันหลายอย่างเฮ็ดหลายอย่าง ทำหลายอย่างนะครับช่วงนี้ ความปรังความปุริเย่ฟินขับก็จะเปิดวันที่1 เมษายนแล้วก็ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นก็สิเปิดวัน หลังจากวันของฟินขับจบก็สิเป็นฟินแลนด์คาเฟ่ตอนนี้หลายฟินแห้งวินแห้งวินหลายฟินแห้ง ก็เลย ต้องใช้สมองตอนนี้มือนี่ใช้สมองรอบเดียวนี่ใช้สมองใช้การเตรียมเปิดร้าน ระบบไฟระบบแสงสีเสียงระบบพนักงาน พอตัวนี้จบปุ๊บเราก็จะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟินแลนด์คาเฟ่อีกเพราะว่าฟินแลนด์คาเฟ่นี่ก็เป็นรายละเอียดที่จะเป็นรสชาติน้ำจะเป็นสต็อกพนักงานตัวนี้มันหลายอย่าง ไม่เข้าใจคำว่าบาร์โฮส คือผับใช่ไหม หนุ่มๆก็เข้าได้หมดทุกเพศทุกวัยไม่ได้เกี่ยง
เอาเดินสวนกันไหม
เข้าได้หมดทุกเพศทุกวัยไม่ได้จำกัดเพศ